สำหรับผู้เริ่มต้นใช้งาน MacBook นะครับ ในส่วนของ ตัว Docking ตัวนี้นะครับ ก็คือในส่วนของแถบเมนูแอป แล้วก็แอปล่าสุดเหล่านี้นะครับ ด้านล่างนะครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่า จะซ่อนอย่างไรนะครับ แล้วก็จะแสดง auto อย่างไร ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ส่วนของ Setting หรือว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับ ตั้งค่าระบบ หากไม่มีในส่วนนี้ก็เข้าไปที่ตัว Launchpad นะครับ จากนั้นให้เลือกการตั้งค่าระบบหรือว่า System นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ จากนั้นให้เพื่อนเลื่อนหาแถบด้านข้างตัวนี้นะครับ หาในส่วน Desktop แล้วก็ Dock นะครับนี่ครับ ก็จะมีในส่วนของ Dock ตัวนี้นะครับ นะครับ Dock ตัวนี้นะครับ เราสามารถปรับขนาดเล็กใหญ่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะโชว์ให้เพื่อนๆดูก่อนนะ ตัวนี้เราซ่อนไว้นะครับ นะครับตำแหน่ง นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือก ย่อหน้าต่างลงหรือว่านะครับ ซ่อนอัตโนมัติหรือเปล่า นี่ครับ เราปิดตัวนี้ก็จะแสดง ตัว Dock ตัวนี้นะครับ เราสามารถปรับขนาดได้นะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งาน แต่ว่าอาจจะกินพื้นที่นิดหนึ่งแต่ว่าหากเราซ่อนก็ไม่เป็นไร แต่ว่า หากเราเลือกเปิดในการนี้ก็ถือว่าชัดเจนโอเคดีนะครับ แต่การจะย่อ ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับ แล้วก็เลือกให้เราใช้ตำแหน่งเมาส์ชี้ก็จะขยายขึ้นนะครับ นี่ครับขยายขนาดตัวนี้นะครับ ปรับขยายขนาดใหญ่ก็ได้นะครับ เพื่อความสะดวก ก็แล้วแต่ความถนัดหรือว่าความชื่นชอบของแต่ละคนนะครับ ตำแหน่งเราไว้ด้านล่างนะครับ หากเราไว้ด้านข้างก็ได้นะครับ ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ นี่ครับไปอยู่ด้านซ้ายตัวนี้นะครับ หรือว่าด้านขวานะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนแต่ว่าสำหรับเราอยู่ ด้านล่างก็โอเคแล้วนะครับ สำหรับในส่วนของการซูม การตั้งค่าต่างๆนะครับซ่อนอัตโนมัติ การเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ ซ่อนแสดง แล้วก็ปรับแต่งได้หลากหลายในหน้านี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นลูกเล่นอย่างหนึ่งสำหรับ การใช้งานนะครับ เพราะบางคนอาจจะต้องการแสดงตลอดเวลาก็ได้นะครับ อันนี้ก็แสดงตลอดเวลานะครับ ก็แล้วแต่ความชื่นชอบและก็ความถนัดในการใช้งานของแต่ละคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสำหรับผู้ใช้งานเริ่มต้น MacBook นะครับ คนที่ใช้งานอยู่แล้วก็ ทราบกันดีนะ แต่ว่าบางคนอาจจะใช้รุ่นเก่า รุ่นใหม่ macOS อัปเดต การตั้งค่าใหม่ก็อาจจะ ไม่คุ้นเคยนะครับ ก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับ